หนูชื่อในกิงเงมิกาเปโลต้าค่ะหนูอายุสี่ขวบค่ะหน,หนูหนูอยู่โรงเรียนปานายาพัฒนาการค่ะหนูอยู่ชั้นแค่หนึ่งชับหนึ่งค่ะวันนี้หนูจะมามานับเลขนถุงร้อยค่ะ <c oughs> <c oughs>